ลูกาลูกันโปเกมอนที่มีร่างกลางวันกับร่างกลางคืนแต่พอเป็นโปเกมอนของซาโตชิมีร่างพลบค่ำให้เราเห็นด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับก็จะเอาโปเกมอนตัวชูโรงอีกหนึ่งตัวของซาโตชิในภาคซันมูนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนั่นก็คือเจ้าอีวังโคกับเจ้าลูกาลูกันนั่นเองครับซึ่งมันเป็นโปเกมอนลูกหมากับโปเกมอนหมาป่านะครับโดยที่ความน่าสนใจของโปเกมอนสายพันธุ์นี้ก็ชัดเจนอยู่ที่ว่าไอตัวลูกาลูกันเนี่ยครับเราจะต้องวิวัฒนาการมันให้ถูกที่ถูกทางนะครับไม่ใช่สิใช้คำว่าต้องถูกเวลานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวิวัฒนาการตอนกลางคืนมันก็จะกลายเป็นร่างที่เป็นกลางคืนอย่างนี้เนาะแล้วถ้าวิวัฒนาการตอนกลางวันก็จะเป็นร่างกลางวันนะครับแต่ว่าในของอนิเมะเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีร่างพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นร่างพลบค่ำนั่นเองครับซึ่งร่างพลบค่ำนะครับเป็นร่างที่พี่ซาโตชิเขาใช้ให้เราเห็นนะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ร่างพิเศษเฉพาะแบบของซาโตชิเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีอีวังโคที่เอาไปวิวัฒนาการให้ถูกเงื่อนไขเราก็สามารถที่จะทำให้ลูกาลูกันร่างพลบค่ำนั้นถือกำเนิดขึ้นมาได้นั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูโปรไฟล์ของพวกมันกันดีกว่านะครับว่าโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นเจ้าลูกหมาโตไปเป็นเจ้าหมาป่าที่ดูแล้วจะมีความดุร้ายอยู่พอสมควรนี้มันจะมีโปรไฟล์ยังไงบ้างเริ่มที่ตัวแรกอย่างเจ้าอีวังโคครับอีวังโคเป็นโปเกมอนลูกหมาธาตุหินนะครับอ่าซึ่งตัวของมันก็จะมีลักษณะเป็นหมาตัวน้อยๆนะครับมีหัวโตๆแล้วก็มีดวงตาที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอยู่เสมอเลยและตัวของมันจะมีส่วนขนตรงบริเวณคอนะครับซึ่งขนเนี่ยมันก็จะมีฟูๆนิดนึงแต่ทีนี้มันจะมีส่วนที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือส่วนหินนั่นเองครับซึ่งส่วนหินตรงนั้นของอีวังโคนะสามารถที่จะเอาไว้ใช้โจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยครับพื้นฐานแล้วเนี่ยมันยังเป็นโปเกมอนที่อ่อนแอก็จริงนะแต่ว่าการปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้นของอีวังโคนั้นต้องบอกเลยว่าไม่แพ้โปเกมอนตัวไหนเลยครับตอนที่มันตัวเล็กนะครับสำหรับเทรนเนอร์แล้วมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างมีความเชื่องแต่ทีนี้การโตขึ้นของมันเนี่ยทำให้มันค่อนข้างจะมีความก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นนะครับคำว่าโตขึ้นในที่นี้คือยังไม่วิวัฒนาการนะหมายความว่าเราเลี้ยงมันไปถ้าเกิดว่าพูดภาษาเกมก็คือ level up ใช่ไหมพอมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีความดุร้ายที่มากยิ่งขึ้นแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับโปเกเด็กซ์ก็พูดให้เราอุ่นใจได้ว่าไออีวังโคตัวเนี้ยต่อให้มันจะดุร้ายขึ้นขนาดไหนมันก็ไม่เคยลืมบุญคุณของเจ้าของของมันหรือก็คือเทรนเนอร์ของมันนั่นเองครับซึ่งความดุร้ายเนี่ยจะส่งผลต่อคนรอบข้างที่เป็นมิตรกับเรานี่แหละครับว่าอีวังโคบางทีมันชอบดุมันชอบอะไรอย่างนี้คนรอบข้างของเราก็อาจจะกลัวๆแต่ในทางกลับกันความดุร้ายที่เพิ่มขึ้นนี้จะส่งผลต่อการต่อสู้ของมันครับผมว่ามันจะเป็นโปเกมอนที่ต่อสู้เก่งขึ้นมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของความดุร้ายของมันที่จริงพูดถึงความอารมณ์ดีและก็ก้าวร้าวก็ได้นะครับว่าเวลาที่มันอารมณ์ไม่ดีมันจะเอาหินของมันเนี่ยไปฟาดกับพื้นตุบตับตุบตับเลยนะครับซึ่งหินบริเวณคอของมันเนี่ยต้องบอกว่ามีความแข็งอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดว่าไปโดนนู่นโดนนี่ของมนุษย์ก็อาจจะทำให้ข้าวของเสียหายได้ด้วยเหมือนกันครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการเลี้ยงอยู่พอสมควรนะ และเจ้าอีวังโคนะครับมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีกับ speed สูงมาเป็นอันดับต้นๆเลยเนาะพลังโจมตี หกสิบห้า พลัง speed หกสิบ อย่างนี้เนาะแล้วก็ค่า Special Attack ไม่ต้องพูดถึงครับผมน้อยมากแบบนี้ก็เป็นสายกายภาพแล้วก็ค่าพลังป้องกันของมันสองด้านก็เท่ากันทีนี้ก่อนไปร่างวิวัฒนาการเราก็ต้องพูดถึง ability ของอีวังโคครับอีวังโคเนี่ยเป็นโปเกมอนที่พิเศษนิดนึงนะครับมันมีทั้งหมด สี่ ability ครับอ่ะเป็นโปเกมอนที่ ability เยอะหรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับคือ สี่ ability ของมันนะครับ ability ที่หนึ่ง Keen Eye ครับผมซึ่ง Keen Eye ก็จะเป็น ability ที่ว่าความแม่นยำของเราจะไม่ถูกลดลงระหว่าง battle และ ability ต่อมา Vital Spirit ครับ ability นี้ก็จะทำให้เราไม่ตกอยู่ในสภาพของการนอนหลับนั่นเองเนาะและ Hidden Ability คือ Steadfast ครับผม Steadfast ก็เป็น ability ที่ว่าถ้าเราโดนโจมตีแล้วติดชะงักปุ๊บเนี่ยค่า speed ของเราก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับครับทีนี้ ability ที่สี่ของมันนี่แหละครับเป็น ability ที่แยกออกมาเป็นอีวังโคอีกตัวเลยครับผมซึ่งเป็นตัวที่มี ability พิเศษเฉพาะเจาะจงของตัวมันในภูมิภาคอาโรล่าหรือก็คือใครเคยเล่นในภาคซันมูนน่าจะเคยเจอนะครับคือ ability ที่มีชื่อว่า Own Tempo ครับโดย ability Own Tempo เนี่ยเราก็ได้เห็นในโปเกมอนหลายๆตัวแล้วนะครับก็คือว่าโปเกมอนที่มี ability นี้ก็คือจะไม่ติดสถานะมึนงงนั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นตัวอีวังโคที่มี ability นี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี ability นี้ ability เดียวเลยและไอตัวที่มี Own Tempo เนี่ยแหละครับคือตัวที่จะสามารถวิวัฒนาการไปเป็นร่างพลบค่ำได้นั่นเองครับโดยทีนี้การวิวัฒนาการจากอีวังโคไปเป็นลูกาลูกันนะครับก็ขอพูดเรื่องเวลาอีกทีหนึ่งเนาะก็ตรงตัวครับผมวิวัฒนาการตอนกลางวันก็จะกลายเป็นร่างเที่ยงวันถ้าวิวัฒนาการตอนกลางคืนก็กลายเป็นร่างเที่ยงคืนและถ้าเกิดว่าวิวัฒนาการช่วงเย็นช่วงอาทิตย์สนธยามันก็จะกลายเป็นร่างพลบค่ำนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มารู้จักเจ้าลูกาลูกันกันทีละตัวเลยนะฮะมาเริ่มที่ร่างเที่ยงวันกันก่อนเลยลูกาลูกันร่างเที่ยงวันเป็นโปเกมอนหมาป่าธาตุหินนะครับซึ่งถ้าเราดูสีของมันแล้วเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับอีวังโคมากที่สุดเลยนะครับสีขนร่างกายก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนเนาะแล้วก็จะมีส่วนขนขาวอยู่ตามร่างกายของมันเป็นพื้นฐานครับแล้วตัวของมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะของการยืนสี่ขานะครับมีนิสัยที่สงบเยือกเย็นและทีนี้เวลาที่มันเป็นโปเกมอนป่าแล้วมันต้องการล่าเหยื่อนะครับว่ากันว่าความเงียบความสงบความใจเย็นของมันเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะเข้าใกล้เหยื่อได้ในระยะที่มันจะตะปบแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเหยื่อไม่รู้ตัวปุ๊บก็โดนลูกาลูกันตัวนี้พุ่งเข้าโจมตีโดยไม่รู้ตัวแล้วก็กลายเป็นเหยื่อของเจ้าลูกาลูกันอย่างง่ายดายครับซึ่งการโจมตีของลูกาลูกันเนี่ยมันสามารถใช้กรงเล็บในการโจมตีเป็นหลักนะครับอันนี้พูดถึงในระยะประชิดเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องการต่อสู้ในระยะที่ไกลนิดนึงมันสามารถที่จะใช้หินในบริเวณแผงคอของมันเนี่ยยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับซึ่งดั้งเดิมที่เป็นอีวังโคเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็จะทราบแล้วนะว่าส่วนไอ้ขนของมันเนี่ยมันจะมีส่วนหินที่แฝงอยู่ด้วยและสามารถแปลงเป็นพลังในการยิงโจมตีได้ครับซึ่งตัวของมันในฐานะที่เป็นโปเกมอนป่าจะค่อนข้างมีความดุร้ายแล้วก็มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามันได้รับการเลี้ยงดูโดยเทรนเนอร์นะครับมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีความซื่อสัตย์ของเทรนเนอร์อย่างมากเลยนั่นเองครับผมทีนี้เขาก็แยกให้เป็นสองอันด้วยนะครับว่าถ้าเทรนเนอร์ไปจับลูกาลูกันร่างเที่ยงวันมาเลยอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาฝึกประมาณนึงมันก็จะมีความซื่อสัตย์ที่ดีมากแต่ถ้าเกิดว่ามันวิวัฒนาการมาจากอีวังโคนะครับมันก็จะสามารถถูกฝึกเลี้ยงให้เชื่องได้ง่ายมากกว่านั่นเองครับทีนี้ค่า status ของลูกาลูกันที่เป็นร่างเที่ยงวันนะครับก็พลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็มีค่า speed อยู่ที่หนึ่ง ร้อยสิบสอง ครับซึ่งความถึกไม่ได้ถึกขนาดนั้นแล้วก็เป็นโปเกมอนธาตุหินด้วยเนาะก็ห่วงแค่เรื่องของการโดนท่าพวกแพ้ทางอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนทีเดียวร่วงได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นในลักษณะที่ว่าโจมตีได้ก่อนแล้วก็จัดการกับศัตรูได้ก่อนอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมซึ่งนอกจาก status ของทั้งสามร่างจะมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับในส่วนของ ability ก็แอบมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยด้วยนะครับอ่ะอย่างของลูกาลูกันที่เป็นร่างเที่ยงวันนี้ ability Keen Eye กับ Steadfast ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าตัวของอิวังโคมี ability Vital Spirit นั้นมันก็จะกลายเป็น ability Sand Rush นั่นเองครับ Sand Rush ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพอากาศที่เป็นพายุทรายใช่ไหมครับค่า speed ของเราก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนั่นเองครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นลูกาลูกันที่เป็นร่างเที่ยงคืนบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนหมาป่าธาตุหินนะครับโดยที่ว่าเราสังเกตการยืนของมันเนาะลูกาลูกันร่างเที่ยงคืนนะครับจะเป็นโปเกมอนที่เน้นลักษณะของการยืนสองขาอย่างนี้นะคือแบบดูๆไปแล้วก็มีความคล้ายกับมนุษย์หมาป่านะครับโดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนที่มีความดุร้ายที่มากกว่าลูกาลูกันที่เป็นร่างเที่ยงวันเมื่อกี้นะซึ่งความน่าเกรงขามของมันจะอยู่หลักๆสองจุดครับผมจุดที่หนึ่งก็คือขนสีแดงของมันที่ปกคลุมอยู่ตรงร่างกายนะโดยที่ตัวนี้ก็จะมีขนสีขาวที่อยู่ตรงบางส่วนของร่างกายด้วยเหมือนกันนะเนาะและอีกส่วนหนึ่งที่น่ากลัวก็คือส่วนดวงตาสีแดงเรืองรองของมันนี่แหละครับซึ่งนิสัยที่ดุร้ายมีอารมณ์รุนแรงของมันแบบนี้นะครับบางทีมันก็มักจะถูกศัตรูยั่วยุให้โจมตีนู่นให้โจมตีนี่ซึ่งจุดที่โดนยั่วยุแล้วไปตามเกมของศัตรูเนี่ยต้องยอมรับว่านี่คือจุดอ่อนของลูกาลูกันร่างเที่ยงคืนครับแต่ภายในจุดอ่อนนี้กลับมีจุดแข็งของมันด้วยนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่ว่าเวลาต่อสู้ครับมันไม่สนใจเลยว่าตัวเองจะบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนมันค่อนข้างจะมีความยึดติดในชัยชนะพอสมควรนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่มันต่อสู้กับศัตรูแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยหลอกล่อยั่วยุมันปุ๊บแล้วมันสามารถที่จะเข้าใจว่านี่คือแผนของศัตรูนะมันก็สามารถที่จะพลิกเกมกลับมาได้โดยที่ว่าตอนนั้นอาจจะต้องมีการตัดเนื้อเฉือนกระดูกกันนิดหน่อยนะครับเพื่อที่ลูกาลูกันนั้นจะได้รีบปิดฉากศัตรูให้เร็วมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งเวลาที่โดนศัตรูยั่วยุอย่างนี้ความผิดพลาดตรงนี้ตัวของมันก็ไม่ได้สนใจมากมายครับผมขอแค่ว่ามันตั้งตัวได้นะครับศัตรูจะยิ่งยั่วยุมันให้มันโกรธมากยิ่งขึ้นก็จะยิ่งไปเสริมเรื่องของการโจมตีของมันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็เป็นอันตรายต่อศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการยั่วยุของศัตรูก็จะกลายเป็นดาบสองคมให้กับศัตรูได้เลยนะครับว่ากล้าหรือเปล่าที่จะยั่วยุไอ้ตัวนี้แต่เสี่ยงที่จะโดนโจมตีให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะเนาะและค่า status ของลูกาลูกันที่เป็นร่างเที่ยงคืนนะครับก็มีพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเนาะอันนี้ก็เท่าๆกับร่างเที่ยงวันเลยครับแต่จุดเด่นก็คือว่าค่าพลังป้องกันของมันจะเยอะกว่าซึ่งแน่นอนว่าพอค่าพลังใดพลังหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใน status รวมที่มันเท่ากันเนาะก็ต้องมีส่วน status ที่ลดลงไปนั่นเองครับถูกต้องครับผมค่า speed ของมันดูแล้วจะน้อยกว่าของร่างเที่ยงวันเยอะเลยนะครับจากหนึ่งร้อยสิบสองนะครับลงมาเหลือแปดสิบสองเนาะและนอกจากพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มค่า เอช พี ขึ้นมาด้วยนะครับถือก็ตลกดีครับผมร่างที่มีความดุร้ายมากๆอย่างนี้นะดันกลายเป็นร่างที่เน้นไปเรื่องความถึกมากกว่าไอ้ตัวที่มีจิตใจสงบเยือกเย็นอย่างร่างเที่ยงวันเมื่อกี้นี้นี่เองครับและ ability ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับของเจ้าลูกาลูกันร่างเที่ยงคืนก็ดู ability เทียบกับของอิวังโคได้เหมือนเดิมครับผมคือ ability Keen Eye กับ Vital Spirit เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอิวังโคมี Hidden Ability ที่เป็น Steadfast นะครับ Hidden Ability ของลูกาลูกันร่างเที่ยงคืนก็จะกลายเป็น No Guard นั่นเองครับ No Guard ก็คือว่าเวลาเราโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีใส่เราการโจมตีนั้นก็จะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งอันนี้เหมาะเหมือนกันนะเพราะว่าลูกาลูกันร่างเที่ยงคืนเนี่ยมันอาจจะหากินกับพวกธาตุ Stone Edge อย่างนี้เนาะหรือว่า Rock Slide ใช่ไหมก็คือเป็นการโจมตีธาตุหินที่ว่าบางทีความแม่นยำมันไม่เต็มอย่างนี้นะมี ability No Guard ก็สามารถทำให้เราได้เปรียบจุดนี้ได้ครับและตัวต่อมาตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นคือลูกาลูกันร่างพลบค่ำนั่นเองครับลูกาลูกันร่างพลบค่ำเป็นโปเกมอนหมาป่าธาตุหินนะครับโดยที่ว่าร่างกายของมันโดยองค์รวมเนี่ยการยืนสี่ขาก็จะคล้ายกับของร่างเที่ยงวันนะครับแต่สีของขนเนี่ยมันจะเป็นสีส้มเป็นหลักเลยครับนอกจากนั้นแล้วดวงตาของมันก็จะมีความเขียวปิ้งเลยโดยเขาบอกสีร่างกายที่เป็นสีส้มเนาะอันนี้ก็ทำให้นึกถึงช่วงตะวันตกดินอะไรแบบนั้นและส่วนดวงตาสีเขียวเนี่ยก็เหมือนเป็นแสงพิเศษที่กระทบกับดวงตาของมันที่อธิบายช่วงอาทิตย์สนธยานั้นได้เป็นอย่างดีเลยเช่นกันนะครับซึ่งพื้นฐานของตัวมันแล้วนะครับก็จะมีความสงบนิ่งเหมือนกับของเจ้าร่างเที่ยงวันนะครับแต่ตัวของมันนะครับเวลาที่ต้องต่อสู้แต่การสวิงเรื่องของอารมณ์เวลาที่มันต้องต่อสู้จะค่อนข้างเยอะครับผมอ่าเวลาต่อสู้มันค่อนข้างที่จะดุร้ายคือความสงบนิ่งโหมดปกติอันเนี้ยไปคล้ายร่างเที่ยงวันแต่เวลามันต่อสู้ครับมันจะค่อนข้างมีความดุดันมีความดุร้ายที่จะโจมตีศัตรูโดยไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่อันนี้ก็จะแอบไปเหมือนกับของร่างเที่ยงคืนนะครับซึ่งความดุร้ายที่ตัวมันมีนะครับตัวของมันเนี่ยชอบที่จะไล่ต้อนศัตรูอย่างไร้ความปราณีครับผมจนกว่าศัตรูจะนอนแน่นิ่งไปตัวลูกาลูกันร่างพบค่ำตัวนี้ก็จะโจมตีไปต่อเนื่องไม่หยุดเลยครับซึ่งด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างมีความซึ่งด้วยอารมณ์ที่สงบนิ่งของมันแล้วก็การควบคุมอารมณ์เวลาต่อสู้ของมันนะครับทำให้ลูกาลูกันร่างพบค่ำตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ว่ากันว่าเลี้ยงยากที่สุดในบรรดาทั้งสามร่างนี้เลยครับและในส่วนค่า status ของมันนะครับก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกันเลยแล้วก็มีค่า speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับอันนี้ก็แอบเป็นทรงเดียวกับของร่างเที่ยงวันเนาะที่ว่า speed สูงสูงแล้วก็พลังโจมตีสูงสูงนั่นเองครับและแน่นอนว่าพอพูดแบบนี้ปุ๊บค่าพลังป้องกันของมันก็จะดูน้อยลงไปนะครับแต่ ability ของมันเนี่ยแหละครับที่ก็น่าคิดนะคือ ability Tough Claw นั่นเองครับ Tough Claw เป็น ability ที่ว่าถ้าเราโจมตีสัมผัสตัวครับการโจมตีสัมผัสตัวจะมีความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้นซึ่งตัวของมันเป็นโปเกมอนธาตุหินนะก็ไม่รู้ว่าการโจมตีสัมผัสตัวแบบธาตุหินเนี่ยมันจะมีเยอะขนาดที่ว่าตอบรับกับ ability Tough Claw ของเจ้าลูกาลูกันร่างพบค่ำตัวนี้ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่านะครับใครมีไอเดียการเล่นเจ้าตัวนี้ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะทีนี้ขอพูดสรุปถึงท่า Signature Move กับท่า Z Move ของพวกมันทั้งสามตัวหน่อยท่า Signature Move เนี่ยจะเป็น Accel Rock นะครับผมซึ่ง Accel Rock เป็นการโจมตีธาตุหินรูปแบบ Physical พลังโจมตี สี่สิบ เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นท่าที่บวก Priority หนึ่งนะโดยท่านี้ก็จะเป็น Signature Move ของร่างเที่ยงวันกับร่างพบค่ำนะครับส่วน Signature Move เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสามตัวเลยซึ่ง Signature Move นั้นมีชื่อว่า Splinter Storm Charge ครับผมซึ่งท่านี้เป็นท่าโจมตีธาตุหินรูปแบบ Physical พลังโจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบครับโดยที่ Z Move อันนี้นะครับผมเงื่อนไขการใช้ก็คือว่าเราต้องถือไอเทม Lycanium Z หรือ ลูกาลูกัน Z นั่นเองครับหลังจากนั้นใช้ Z Move ของท่า Stone Edge ก็จะกลายเป็น Z Move ที่เป็นท่านี้นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าอิวังโคกับลูกาลูกันนะครับก็ชอบดีนะตรงที่ว่ามันมีร่างวิวัฒนาการการแตกสายไปวิธีการเล่นก็แตกต่างกันรูปลักษณ์ก็แตกต่างกัน story ก็แตกต่างกันนิสัยไม่เหมือนกันเลยอะไรแบบเนี้ยความแตกต่างกันตรงนี้ถือเป็นเสน่ห์ที่ดีของเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้มากๆเลยครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโปรไฟล์มันชอบลูกาลูกันที่เป็นร่างไหนมากที่สุดมี moveset อะไรอยากจะแนะนำของร่างไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ